안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของ LISA กัน เพราะว่าเมื่อคืนนะครับ LISA เนี่ยได้มาเผยเหตุผลแล้วว่าทำไม LISA เนี่ยถึงชอบนอนดึกนั่นเองนะครับหลังจากที่ LISA เนี่ยได้ลง IG ไปนะครับที่เป็นโพสต์บอกว่าคิดถึงแล้วอ่ะคิดถึงคนที่ประเทศไทยคิดถึงประเทศไทยไปนะครับแล้วก็ได้รับการกดไลค์จากแฟนคลับไปแบบว่าถล่มทลายเลย LISA เองเนี่ยก็มาลง IG Story ด้วยนะครับว่าเฮ้ยตอนที่ LISA มาไทยนั้นเนี่ยน้องแอบไปทำงาน craft ไปทำงานศิลปะมานะครับก็คือการปั้นดิน แล้วก็ paint นั่นเอง และก็คือทำออกมาแล้วสวยงามมากๆเลย ทางร้านเองเนี่ยก็ออกมานะครับโชว์แล้วว่า LISA เนี่ยทำผลงานออกมาเป็นยังไงบ้างตอนที่สำเร็จแล้วนะครับคือสวยแล้วก็น่ารักสมกับเป็นฝีมือของ LISA มากเลยจริงๆ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ LISA เนี่ยยังมาลง IG ต่อ แล้วก็บอกถึงเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ย LISA ถึงนอนดึก นั่นก็คือ LISA เนี่ยกำลังเต้นอยู่นั่นเองนะครับทุกคนเป็นการเต้น TikTok เลยแบบว่า Dance TikTok Challenge กับพี่ๆของ LISA นั่นเองนะครับที่กลับมาไทยแล้วก็มาเต้นกันบอกเลยว่าคลิปที่เต้นแล้วเนี่ยคือแบบดูดีมากๆเลย LISA อยู่ข้างหลังสุดนะครับใส่แว่นแล้วก็แต่งตัวแบบว่าเก๋ๆเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็เต้นออกมาได้ดี inner คือเป๊ะมากๆนี่แค่การเต้นเล่นๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงใน account ของตัวเองด้วย แล้วก็ LISA เนี่ยบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่นอนดึกนะครับ ก็คือน้องยังต้องเต้นอยู่ แล้วก็มีการซ้อมแกะท่ากันก่อนที่จะมาถ่ายคลิปวิดีโอ แบบว่าสำเร็จได้แบบนี้นะครับ ก็คือต้องฝึกต้องแบบทำผิดพลาดกันมาบ้าง นี่ก็เป็นเหตุผลที่ LISA เนี่ยนอนดึกนะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปที่ LISA เอาลงนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่เต้นเต้นกันอยู่แต่ว่าผิดพลาดนะครับ มีความแบบเอ้ย LISA เต้นไม่ทันพี่ๆทั้งสองคนที่อยู่ตรงข้างหน้านะครับ เพราะว่ามัวแต่โพสท่าเก๋ๆแบบสไตล์นางแบบอยู่ พอถึงท่อนที่จะต้องเต้นปุ๊บเนี่ย LISA ก็คือไม่ทันนะครับ ก็เลยหลุดหัวเราะกันไปทั้ง 3 คนเลย และ LISA เองเนี่ยก็คือปล่อยโกะมากๆ นี่อาจจะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงนอนดึกก็เพราะว่าเต้นอยู่เรื่อยๆ เต้นไม่ถูกสักทีทำไม่เสร็จสักทีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยได้คลิปที่สมบูรณ์แบบมาก็ปาไปดึกแล้ว น่ารักตรงที่ LISA เนี่ยมาบอกนะครับว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้น้องนั้นต้องนอนดึก แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ คือคงจะอยากเล่นกับ Blink มากๆแน่นอน น่าจะคิดถึงประเทศไทยมากๆ แล้วก็คิดถึงทุกคนที่ LISA เนี่ยเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือว่าลุงป้าน้าอาคุณพ่อคุณแม่ที่ประเทศไทย และนอกจากนั้นนะครับ LISA เนี่ยก็เดินทางจากญี่ปุ่นเนี่ยกลับเกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ถึงที่หมายยังปลอดภัยแล้วก็ถึงที่บ้านแบบว่าปลอดภัย มีเด็กๆเนี่ยมารอต้อนรับเลยนะครับ Finally Home LISA เนี่ยก็ไปเล่นกับน้องแมวนั่นเอง แต่ว่าใส่อีโมติคอน ร้องไห้นะครับคงจะคิดถึงบ้านนั่นแหละ อาจจะเป็นแบบว่า homesick หน่อยๆที่นานๆได้กลับมาบ้านทีแล้วก็อยากอยู่บ้านนานๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่จะต้องกลับไปทำงานต่อน้องก็เลยได้ใช้เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยได้สั้นแล้วก็ได้อยู่เพียงเท่านี้เท่านั้นก็ต้องกลับเกาหลีใต้แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยพอกลับไปที่เกาหลีใต้ก็มีเด็กๆตัว L ทุกตัวและทุกคนเลยนะครับที่รอต้อนรับ LISA แล้วก็รอเล่นกับ LISA อยู่ที่โน่นนั่นเองแฟนๆทุกคนอย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์บอกรักบอกคิดถึง LISA ใน IG กันนะครับอย่างน้อยทำให้ LISA ได้รู้ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีคนคิดถึง LISA เต็มไปหมดเลยและทุกครั้งที่กลับมาที่บ้านเนี่ยก็จะมีการต้อนรับที่ดีจากแฟนคลับเสมอนะครับไปบอกรัก LISA กันเยอะๆยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับในวันนี้ที่แฟนๆกำลังพูดถึงกันอยู่เลยนั่นก็คือ Happy Birthday นะครับการ Happy Birthday to King Luca นั่นเองนะครับแฟนๆมาเชิญชวนกันให้ไป Let's celebrate เลยนะครับ to the Little King's birthday happiness to the Little King นะครับราชาตัวน้อยของ LISA ลูก้านั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของลูก้าวันที่ 5 นะครับในเดือนมิถุนายนไป Happy Birthday ลูก้ากันเยอะๆนะครับและ LISA เนี่ยก็เพิ่งจะลงรูปเลยนะครับเป็นการ Happy Birthday King ลูก้านั่นเองเป็นหนึ่งโพสต์ที่เป็นข้อความภาษาไทยด้วยนะครับบอกเอาไว้ว่าสุขสันต์วันเกิด King ลูก้าหนุ่มหล่อที่เลียขนตัวเองไม่เก่งเลยต้องโดนจับหวีบ่อยๆจากที่เคยเย็นชากลายเป็นอ้อนกว่าลีโออีกเป็นเพราะแก่ขึ้นหรือเปล่านะ LISA เนี่ยลงแคปชั่นไว้แบบนี้นะครับคือเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยรู้จักนิสัยของสัตว์เลี้ยงทุกตัวเลยรู้ว่าลูก้านะครับเป็นคนที่เลียขนตัวเองไม่ค่อยเก่ง LISA ก็เลยต้องหวีขนให้บ่อยๆแล้วก็รู้ว่าเป็นคนเย็นชาแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้วเข้ามาหา LISA ขี้อ้อนมากกว่าเดิมแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะแก่ขึ้นหรือเปล่านะ LISA เนี่ยก็มา Happy Birthday ด้วยแคปชั่นแบบคุณแม่เลยนะครับรู้จักเด็กน้อยของตัวเองดีที่สุดมีการลงรูปแบบน่ารักน่ารักของคิงลูก้าไว้มากมายเลยใครที่เอ็นดูลูก้าเนี่ยเห็นรูปแล้วคงจะยิ้มแป้นเลยนะครับเพราะว่าน้องน่ารักมากๆแล้วก็มีการถูกตัดขนด้วยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับด้วยความที่ LISA นั้นเนี่ยชอบเต้น Flower ของจีซูมากๆก็เลยหยิบน้องลูก้านะครับจับน้องลูก้ามาแล้วก็เต้นเพลง Flower โดยใช้ท่าที่แบบเขาฮิตเล่นกันใน TikTok มากๆเลยนะครับ LISA เนี่ยก็เล่นแบบนี้กับลูก้าด้วยพร้อมกับใส่แคปชั่นไว้นะครับว่า Happy Birthday King Luca นั่นเองกลับจากญี่ปุ่นมาก็อยู่ฉลองวันเกิดกับลูก้ากันเลยทีเดียวนะครับน้องน่าจะพักผ่อนให้เต็มที่แน่ๆสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ